สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้า มาพบกันหน้าสดแบบนี้แน่นอนวันนี้เจ๊พาทุกคนมาแต่งหน้าลุคนี้จ้ะ เป็นลุคที่แบบพอลงปุ๊บมีแต่คนบอกโหเจ๊โคตรเท่สอนแต่งหน่อยนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เจ๊จะไม่ได้สอนแต่งหน้าอย่างเดียวเจ๊สอนทำผมด้วยนะคะฉะนั้นวันนี้บางส่วนเนี่ยจะเป็นการแบบไปเร็วๆนิดนึงนะคะเป็นการพากย์ดอกคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะเริ่มที่ทำผมก่อนเลยจ้า อย่างแรกเลยก็คือเป็นตัวสเปรย์บำรุงผมให้ผมเงาแล้วก็กันความร้อนด้วยตัวที่2ก็คือเป็นมูสที่ทำให้ผมมันอยู่ทรงแล้วก็มีความเงาเช่นเดียวกันตัวที่3จะเป็นเตารีดหนีบโคนนะคะเพราะว่าเจ๊ผมไม่ได้หนามากเจ๊จะหนีบโคนเพื่อให้หัวมันดูทุยๆแล้วก็มีรูปทรงหัวที่สวยงามนะคะแล้วก็มีตัวแว็กแกสบี้นะคะแปรงสีฟันที่ใช้แล้วก็ได้นะคะหรือไม่ใช้จะดีกว่าแล้วก็เป็นตัวเจลจัดแต่งทรงผมนะคะ เริ่มจากเปิดเครื่องทำผมปรับอุณหภูมิให้ไปประมาณ200องศาระหว่างนี้ลงสเปรย์บำรุงแล้วก็ป้องกันความร้อนให้กับเส้นผมก่อนแต่ตัวนี้มันไม่เชิงป้องกันความร้อนแบบเต็มที่นะมันมีของเทรซเม่อยากได้มากยังหาไม่เจอใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เป่าสักนิดนึงเพราะวันนี้รีบ แบ่งผมนะจ๊ะโดยแบ่งจากตรงเนี้ยแนวใบหูขึ้นไปใครผมหนาอยู่แล้วข้ามขั้นตอนนี้ไปนะหนีบผมโดยเจ๊จะหนีบแค่โคนเท่านั้นนะหนีบแค่2ครั้งคือโคนครั้งหนึ่งแล้วข้างบนนี้ครั้งหนึ่งผมมันก็จะประมาณนี้แค่นั้นนะคะแล้วก็ทำแค่ลายตรงนี้แล้วก็ผมช่อหน้าก็พอนะจ๊ะ จากนั้นเนี่ยเจ๊ก็จะลงมูสที่โคนผมนะด้วยการแหวกเป็นช่อๆแบบนี้ แล้วก็ไปป้ายอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ทำให้ทั่วทั้งหัวเลย ทีนี้ก็รวบผมรวบสูงนะแล้วก็ให้ลายผมตรงเนี้ยมันแบบมาตามแนวหางตาหางคิ้วตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นซื้ออย่างเงี้ยนะก็ทำให้ได้เท่าที่ทำได้มากที่สุด <laughs> อ่ะเริ่มแนะนำให้ก้มหัวแบบนี้จะง่ายขึ้น วิธีการมัดผมสูงแบบนี้นะถ้าเกิดว่าจะให้มันดูแบบดูผมสูงๆมากๆนะเจ๊แนะนำให้มัดอีกข้อหนึ่งอย่างนี้อ่ะเราทำอย่างนี้นะ มันก็จะแน่นขึ้นแล้วเดี๋ยวพอใส่ hairpiece ปุ๊บ hairpiece ก็จะไม่เลื่อนแล้วก็มีความแน่นเหมือนผมจริงนะทุกคนข้อเสียก็คือว่ามันจะค่อนข้างแบบตึงหัวเลยนะทรงเนี้ยทีนี้เก็บความเรียบร้อยรอบๆก่อนที่จะใส่ hairpiece หางม้าด้วยการใช้แปรงสีฟันกับแว็กซ์เจ๊ก็จะเอาแว็กซ์มาป้ายที่หลังมือก่อนแล้วก็เอายาสีฟันเนี่ยยาแบบนี้ให้มันกระจายกระจายเจ๊จะทำตัวลายผมด้วยนะเจ๊ก็จะแบ่งผมออกมาที่จะเอามาทำลวดลายของผมหน้านะก็คือเอาลูกผมที่เรามีนั่นแหละออกมาไม่ให้มันถูกตัวแว็กเพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอเราทำการ fix ทรงผมปุ๊บไอตัวลูกผมเนี่ยมันก็จะไม่ออกมันก็จะแข็งดูไม่เป็นธรรมชาตินะ เก็บรูปผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ๊ก็จะมาติดหางม้าที่เป็นวิกนะ โดยการแบ่งผมจริงเอาไว้จิ๊ดนึงอย่างนี้ แค่คลิปไปก็ได้ แล้วก็เอาตัวหางม้าที่เป็นวิกเนี่ยมาใส่ วิธีนี้ก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ เพราะว่าไม่ต้องทำผมอะไรมากมาย แค่เก็บผมให้เรียบ มัดผมให้สูงๆแน่นๆ ติดหางม้าก็คือจบเลยได้ทรงที่แบบว่า fierce fierce ดูเหมือนมืออาชีพเขาทำให้จริง ๆ ดูเหมือนง่ายแต่ว่าต้องเก็บรายละเอียดดีๆหน่อยนั่นแหละไอ้ตรงการเก็บผมอะไรพวกนี้นะคะทุกคนวิกพวกนี้อย่าใช้หวีธรรมดาหวีนะ ต้องใช้หวีวิกประมาณนี้ที่แบบเป็นเส้นที่ไม่มีความแบบละเอียดมาก แล้วก็ไม่มีหัวพลาสติกข้างบนนะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นอะพอหวีลงไปปุ๊บลอนแตกแล้วก็ผมไม่เข้ารูปเข้ารอยกลายเป็นฝอยๆไปเลยนะคะทุกคนอ่ะวิธีการใส่ก็คือเอาตัวกิฟตัวนี้มาติดไว้ตรงที่เป็นจุกที่เรามัดไว้เสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะมีนี่เป็นโบแล้วก็มัด ตัวนี้มันจะช่วยตรึงให้ผมมันอยู่กับที่อีกชั้นหนึ่งนะ มัดไว้ ใครจะจบที่การมัดโบอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเจ๊ไม่อยากให้เห็นโบ เจ๊อยากให้กลายเป็นแบบเหมือนเป็นผมจริงๆอีกขั้นหนึ่งเจ๊ก็จะใช้วิธีนี้ ใช้มูสลูบตัวผม มันจะได้แบบว่าไม่แตกไม่ชี้ดูเรียบเสมอไปกับผมทั้งจริงและปลอมของเรา โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ติดกิฟตรึงเข้าไว้ การติดกิฟตรึงหางม้าพวกนี้เจ๊แนะนำให้ใช้กิฟที่มันมีหัวตุ่มแบบนี้นะ ไม่งั้นอ่ะมันจะไปจิ้มกับหนังหัวจริงเราอ่ะเพราะมันเจ็บประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันอยู่แบบดีๆแน่นๆไปเลยอย่างเงี้ยก็ใช้มูสลูบมันอีกทีนึงมันก็จะเก็บพวกลูกผมที่มันชี้ๆให้เรียบๆอ่ะทุกคนจะเป็นแบบนี้ ได้ผมมาแล้ว พอมัดผมเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นปะ ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมายไม่ซับซ้อนนะจ๊ะ จากนั้นเนี่ยเจ๊ลงสกินแคร์ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊ก็จะลง primer ต่อเลย primer ที่ใช้วันนี้เป็น primer ที่ทำให้ผิวมันดูชุ่มของจองเซมุนนะคะ ตัวนี้จองเซมุน Essential Mu Cream สำหรับผิวแห้ง แต่สำหรับผิวมันนั้นก็ใช้ primer ที่ช่วยลดความมัน มันก็จะทำให้เครื่องสำอางแบบติดทนขึ้นนะจ๊ะ เจ๊ลงทั่วหน้าแหละ แต่ว่าจะเน้นช่วงที่ต้องการให้มันมีความแบบฉ่ำอย่างเห็นได้ชัดนะจ๊ะ ก็คือช่วงโหนกแก้มตรงนี้หน้าผาก จมูก 2 จุด ปากนิดนึง แล้วก็คางเจ๊จะลง primer ตา อันนี้เป็นของ MAC Prep and Prime นะ เป็น Eyeshadow Primer สำหรับคนที่หนังตาไม่ค่อยเกาะติดกับเนื้อ Eyeshadow เท่าไหร่ เช่นคนหนังตามัน หรือแบบเจ๊ก็คือหนังตาแห้งมาก สี Eyeshadow เกาะแล้วมันไม่ค่อยเนียนนะคะ ลงไปแค่นี้พอเกลี่ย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  เจ๊ก็จะลงแบบเลยมาถึงปลายตาตรงนี้เลยนะ เพราะว่าลุคนี้ด้วยความที่มันต้องแต่งตาที่ให้ดูยาวปกติ ฉะนั้นอายแชโดว์อายไลเนอร์มันยาวถึงตรงนี้ เจ๊ก็ลงถึงนี่ พอ primer เซ็ตตัวเจ๊จะใช้รองพื้นนิดนึง หยดลงเป็นมือ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเลยนะ เกลี่ยแบบให้หายเข้าไปในตัวฟองน้ำเลยนะ แล้วก็มา tap tap ลงบนตา เพราะว่าเราจะแต่งตาก่อนนะ tap เลยไปถึงคิ้วเลย จากนั้นแป้งฝุ่นโปร่งแสงลงเฉพาะช่วงดวงตานี่แหละ ลงบางๆเด้อ ลงเพื่อแค่เซ็ตรองพื้นก็พอ เริ่มจากที่เจ๊จะใช้ตัว highlighter ของตัวนี้ The Balm Luminizer Squad อ่ะสีประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เอามาลงตรงเปลือกตา ตรงหัวตาก็พอ หัวตาจนถึงกลางนะ อยากให้ตามันดูสว่าง จากนั้นจะใช้ palette ของ Naked Reloaded นะ สีประมาณนี้ ชึบนี่อย่างนี้ ถ้าเกิดไม่มีใช้ palette อื่นได้นะ เจ๊ก็จะลงแนวนี้ หางตายกขึ้นนิดนึง แล้วก็แนวตรงชั้นพับ ทีนี้ blend อีกจุดหนึ่งก็คือจะเห็นตรงพับตาตรงเนี้ยจุดลงไป แล้วก็ blend เสร็จแล้วสีที่ 3 ก็คือน้ำตาลเข้มแบบนี้ เราใช้แปรงแบบนี้นะ แปรงมันจะมีความเล็กลงแต่ยังมีความยาวฟูอยู่ ลงตรงนี้ พอจุดลงไปแล้วเนี่ยก็จะใช้แปรง blend ขึ้นไปนะ อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ใช้แปรงจุ่มสีเดิมสีนี้รอไว้ อีแปรงตะกี้ที่แตะสีดำอะแตะสีเข้มมากๆ เจ๊ก็จะเอามาแบบมาเอาที่เหลือเลยนะ อย่าแตะใหม่นะ มาวาดอย่างนี้ แล้วเอาแปรงที่จุ่มสีเมื่อกี้เนี้ยมา blend อีกทีหนึ่งอย่างนี้มันก็จะเห็นโครงตาที่แบบชัดๆขึ้นอย่างนี้ ใช้แปรงเล็กหัวตัดแบบนี้แตะน้ำให้มันชื้นๆหน่อยๆแล้วก็มาแตะสีที่เข้มๆตะกี้นะมาทำเป็นอายไลเนอร์แต่จะเป็นอายไลเนอร์ที่แบบว่ามันไม่ได้เข้มมากมันจะเป็นเงาๆเจ๊แนะนำให้ดัดขนตาปัดมาสคาร่าก่อนจะเห็นแนวความเฉียงขึ้นของหางตาได้ง่ายกว่า จากนั้นก็ปัดมาสคาร่า แสงไม่ปราณีกันเลย ปัดมาสคาร่าปุ๊บเริ่มเห็นเจ๊ก็จะเขียนตามนี้เลยนะ เวลาเห็นช่างแต่งหน้าเขากรีดอายไลเนอร์กันเราจะเห็นว่ามันจะมีความเงาแบบลดระดับกันมา มันเหมือนการทำงานศิลปะอย่างหนึ่งที่ระบายที่เป็นสีพื้นก่อน แล้วก็เป็นสีที่แบบชัดขึ้นมาอีก layer หนึ่งแล้วค่อยตัดเส้นใช่ป่ะ เจ๊ว่าคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น layer ที่ 2 เจ๊ก็ใช้สีดำมาวาดตามแนวของอายไลเนอร์ฝุ่นตะกี้นี้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าวาดเป็นเส้นแบบไม่ต้องระบายฟุ้งอะประมาณนี้เห็นนะ โคนขนตาก็จะใช้ตัวนี้แหละระบายนะจ๊ะ ดึงหัวตานิดนึงแล้วสะกิดสะกิดตามจะได้ดูยาวขึ้นนะทุกคน ตาเจ๊จะพักไว้ก่อนนะ แล้วก็มาเขียนคิ้วก่อน คิ้วเนี่ยใช้ของเจ้านางนะคะสลิมโบตัวนี้ปัดก่อน เรียงขนคิ้วให้มันตั้งๆ ให้รู้แนวเห็นแนวมัน จากนั้นเขียนตามแนวคิ้ว โดยให้มีความยาวอย่างนี้ ยาวกว่าตาจริง แล้วก็มีมุมข้างบนโค้งขึ้นเล็กน้อย เก็บรายละเอียดด้วยคอนซีลเลอร์ไอ้ที่มันเปื้อนๆนะพอได้รูปทรงคิ้วที่โอเคแล้วเนี่ยก็ใช้เจลล็อกขนคิ้วของ 4U2 ปัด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 เลยจ้า แล้วก็เริ่มปัดที่หัวคิ้วก่อนนะสะกิดให้ตัวเจลมันย้อมเส้นขนคิ้วทั้งเส้น ส่วนตรงปลายอ่ะมันจะเป็นแนวขนคิ้วที่นอนๆแล้วก็แบบอ่ะปัดตามแนวก่อนเราค่อยปัดให้มันตั้งขึ้นคอนแทคเลนส์ที่จะใช้วันนี้เป็นของ Kitty Kawaii รุ่นนี้ แคปกันเอาไว้แล้วก็เวลาซื้อก็เอาให้แม่ค้าดูนะคะ จะได้ไม่ผิดอันนะ แล้วก็พอใส่แล้วเป็นแบบนี้จ้ะ อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ขนตาเนี่ยก็จะเป็นแพรที่แบบฟุ้มๆ ใหญ่ๆหน่อยเจ๊ก็เลยจะใช้ของ Lux Lashes นะคะ เป็นอันนี้เบอร์ 3D01 ลักษณะของมันก็จะเป็นขนตาที่ตรงปลายมีความยาวกว่าตรงหัวตานิดนึง แล้วก็จะมีความฟุ้งๆหน่อย ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการลงผิวแล้วทุกคน ถ้าใครไม่มีแบบนี้ใช้ตัวรองพื้นน้ำที่มันมีสีเข้มกว่าสีผิวเยอะๆหน่อยแต่ว่า undertone เดียวกันมาทำได้นะคะ วิธีการทำก็ลงนี้เลยตามแนว shading ชึบ หลังจากนั้นใช้ฟองน้ำเกลี่ยเลย ฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นนะทุกคนที่เราใช้ตะกี้แหละ แนวคางเนี่ยเกลี่ยลง แนวแก้มเนี่ยเกลี่ยขึ้น อันนี้จะสามารถลากได้เพราะว่ามันยังไม่มีรองพื้นหรืออะไรที่เซ็ตอยู่บนหน้านะ หน้ายังสะอาดอยู่ ไร้ผมด้วยนะ เพราะว่าเป็นคนแบบตีนผมค่อนข้างสูงมากหน้าบ้านกว้างมาก สามารถเตะตะกร้อได้บนหน้าผากดิฉันเนี่ย จากนั้นก็ลงรองพื้นได้เลยนะทุกคน รองพื้นเนี่ยเจ๊ก็จะใช้แปรงเล็กๆอย่างนี้ลงนะคะ เพื่อเกลี่ยมันให้มันทั่วๆก่อน แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะ กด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 ให้มันเซตแนบกับผิวอีกทีหนึ่ง วันนี้เจ๊เน้นแต่งง่ายๆนะ เจ๊ก็จะเอาลิปสติกที่จะทานี่แหละ เอามาทำเป็น blush on นะ โดยใช้ตัว 4U2 Harder Baby เบอร์ 15 นะคะ มาทำเป็น blush on ไปเลย มันจะได้แบบเห็นตัว blush on ชัดๆ อ่ะ ปาดลงบนมืออย่างนี้ แล้วก็ยิ้มเป็นแนวนี้ ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วเจ๊ก็จะมาแนวนี้หน่อยนึง แล้วก็จะปาดจมูกหน่อยนึง จากนั้นเซตบางๆด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสง ค่อยๆเขย่าแป้งขึ้นมา แล้วก็วนๆๆๆเขาออกหน่อยนึง แก้มเจ๊จะใช้2สีด้วยกันนะ ก็คือสีที่เป็น shading สีประมาณนี้ของ Urban Decay Shape Shifter นะคะ แล้วก็สีนี้ของ Eve and Boy CB01 Modern Classic Powder Cheek ตัวนี้ลงหน้าแก้ม ตัวนี้ลงเป็น shading จมูกเปลี่ยนแปลงนะ จมูก เริ่มที่ปลายจมูกก่อน ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดแบบซุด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 นี้เลยตรงๆเลยอะบางทีจมูกเบี้ยว ไฮไลท์นี่ก็จะใช้ของ The Balm The Luminizer Squad เหมือนเดิมนะทุกคนใช้สีนี้ นี่ลงแนวนี้เลยนะ ส่วนลิปสติกวันนี้เจ๊ก็จะใช้สีที่ลงแก้มเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัว 4U2 Harder Baby เบอร์ 15 เป็นลิป matte ตัวใหม่ของ 4U2 สีอ่ะมันจะแบบเป็นสีโทนเดียวใช่ปะเจ๊ก็เลยจะขอเพิ่มอีกสีนึงเป็นเบอร์ 19 ผสมเข้าไป แต่เบอร์ 19 จะทาขอบปากนอกๆด้วยความที่เจ๊อยากได้ปากที่แบบมันไม่ได้ชัดกริบมากๆนะ อยากให้มันเบลอๆหน่อยก็จะใช้ตัวแปรงที่ลงอายแชโดว์สีเข้มๆตะกี้มาเบลอๆขอบปาก แล้วความสีเข้มของอายแชโดว์มันจะทำให้ขอบปากมันมีความแบบมีมิติขึ้น นี่เปลี่ยนรูปปากไปเลยค่ะทุกคน แล้วพอ finish look ของเจนะคะ หลังจากที่แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็จะได้แบบนี้จ้า เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ที่ถามกันเข้ามาเยอะจากภาพนิ่งที่เจ๊ลงในเพจเนี่ยแต่งง่ายๆนะคะ แค่มีความละเมียดละไมกับมันนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ลุคแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้นะจ๊ะจะได้เจอกันคลิปหน้า อยากให้เจ๊แต่งลุคไหนอีกก็สามารถบอกกันได้นะจ๊ะแต่วันนี้นะคะเจ๊ขอลาไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบาย